นี่ครับนี่ร้านรองเท้ามือสองนายหนุ่มกาญจนบุรีนะครับ วันนี้จะมารีวิวรองเท้าสปอร์ตชาย บาสเกตบอล นี่ครับ อันนี้ขายส่งงานส่งนะครับส่งยกชุดนะครับชุดมีแปดสิบคู่นะครับราคาตามที่โพสต์นะครับนี่ครับ จะมารีวิวรองเท้าบาสเกตบอล ให้ดูนะครับนี่ครับพื้นเต็ม นี่ครับ ร้านอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับรองเท้านายหนุ่มของมือสองรองเท้ามือสองขายส่งนะครับยกชุดแปดสิบคู่ราคาตามที่โพสต์นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ร้านนายหนุ่มรองเท้ามือสองกาญจนบุรีนะครับ นี้ก็มารีวิวรองเท้าสปอร์ต บาสเกตบอล นี่ครับแปดสิบคู่ยกชุดนะครับมันค้ากันไปครับคู่เล็กคู่ใหญ่ นี่ครับงานข้างค่อนข้างสวยนะครับนี่พื้นเต็มนะฮะ นี่ครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับราคาตามที่โพสต์นะครับ นี่ฮะ ที่ร้านช่วงนี้จะเน้นขายส่งอย่างเดียวนะครับไม่ได้ขายปลีกแล้วนะครับ นี่ครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับ นี่ฮะ พื้นสวยนะครับพื้นสวย นี่นะครับสปอร์ต บาสเกตบอลชายหญิงนะครับค้ากันไปนะครับยกชุด มีแปดสิบคู่ราคาตามที่โพสต์นะครับ นี่ครับร้านนายหนุ่มรองเท้ามือสองอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ นี่สีขาว นี่ครับนักกี้ สวยเลยครับ นี่ก็นักกี้สีขาวเหมือนกัน นี่ครับมันก็ สีดำ นี่ครับแอร์จอแดนนะฮะ พื้นสวยนะครับต้องเก็บงานนิดนึงนะครับ นี่ นี่นะครับสนใจติดต่อมาได้นะครับที่ร้านรองเท้านายหนุ่ม มือสองนะครับ ขายส่งอย่างเดียวครับช่วงนี้เน้นขายส่งนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับ นี่ค่ะ นี่ครับ ไนกี้จอแดนสีดำ พื้น สวยนะฮะ นี่ครับจอแดน เอา ไปแล้วนี่ว่า ยิบผิดยิบข้างยิบทุก สี นี่นะฮะ นี่ครับรีวิว รองเท้าบาสเกตบอลนะครับ นี่ครับ พื้นเต็มนะครับ นี่ครับแอร์จอร์แดน สีดำขาว นี่ ก็แอร์จอร์แดนนะครับ สวยนะครับสวยพื้นสวยนะฮะ โอ้ย นะครับ แปดสิบคู่ยาวไปถึงนั้นเลยนะฮะ นี่ มองเห็นไหมอยู่ไกลเนี่ย นี่นะครับ สีดำแดง นี่ครับ นี่นี่ก็จอแตน นี่ครับสภาพของผู้ชาย เยอะนะฮะ เยอะเยอะ เนี่ยมีเยอะ แปดสิบคู่เยอะกว่านี่ โอ้ยสีขาว นี่ครับ พื้นสวยนะครับพื้นสวย นี่ครับ ดูกันไปเพลินๆนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับที่ร้านนายหนุ่มรองเท้ามือสองนะครับ นี่ฮะ นี่ยกชุดแปดสิบคู่ ราคาตามที่โพสต์เลยนะครับ สีขาวสวยนะครับตัวนี้สวย นี่ฮะสวยเลย พื้นเต็มด้วย นี่ฮะพื้นเต็ม งานนี้สีดำจอแดนสีดำข้อ บาสเกตบอลของผู้ชายนะครับ ยกชุดเลยนะครับอันนี้สนใจติดต่อมาได้นะครับ นี่ฮะ ครับดูไปเพลินๆนะครับ สีขาวนะที่จอแดนสีขาว เนี่ย คู่ที่หกสิบแปดแล้วนะฮะ หกสิบเก้าคู่ นี่นะฮะ เจ็ดสิบ หกสิบเก้า หกสิบหกสิบเก้าคู่นี้คู่เจ็ดสิบ นี่นะฮะ คู่ที่เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เนี่ยคู่ที่แปดสิบแล้วนะครับนี่ฮะ สปอร์ตบาสเกตบอลของชาย ของชายหญิงนะครับ นี่ครับ แปดสิบคู่นะครับ สนใจติดต่อมาได้ที่นายหนุ่มรองเท้ามือสองนะครับ อยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วฝากติดตามด้วยนะครับ